ป๊าด พี่น้อง น้องรัฐเพิ่งฮู้ว่าประเทศไทยผลิตปืนใช้เองทุกคน โอ้โห ประเทศไทยพัฒนาไปถึงขั้นนี้เลยเหรอทุกคน อาวุธหลายๆ อย่างมากที่คนไทยผลิตเองทุกคน ทำไมคนไทยถึงเก่งขนาดนี้ทุกคน ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງรัตธิดา Channel ເດີ້ຈ້າ ພີ່ໆ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ມື້ນີ້ນ້ອງລັດຈະມາຣີແອັກຊັນຄລິບຂອງคนไทยที่ผลิตอาวุธทุกคน นั่นก็คือปืนทุกคน คือคนไทยเก่งมากทุกคน ค้นคิดประดิษฐ์สร้างขึ้นมาแล้วก็ผลิตส่งขายออกต่างประเทศทุกคน คือน้องรัฐเห็นแล้วยังออนซอนทุกคน ประเทศไทยผลิตหลายอย่างมากทุกคน ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้หรือว่าอาวุธต่างๆ ที่คนไทยผลิตใช้เองภายในประเทศ คือเกือบทุกอย่างเลยทุกคน คือน้องรัฐไปเห็นคลิปนี้ยังอึ้งนะทุกคน ไม่คิดว่าประเทศไทยจะสร้างได้เยอะขนาดนี้ทุกคน และวันนี้น้องรัฐจะพาพี่ๆ FC ไปดูไปชมการผลิตปืนของคนไทยว่าจะอลังการขนาดไหนทุกคน ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆ กันเนาะ ก่อนจะไปชมคลิป น้องรัฐต้องขออนุญาตเจ้าของช่องเพิ่นเนาะ ที่นำคลิปเขามารีแอคชั่นให้พี่ๆ FC ได้ดูได้ชมด้วยกัน ความอลังการหรือว่าสุดยอดฝีมือของคนไทยเนาะทุกคน ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆ กันเลย
เป็นของบูธของเอ็มตัน
ครับผม
นะครับผม
จริงๆ จะเรียกเอ็มตันก็ไม่เต็มปากครับ ตอนนี้เป็น WMI แล้วครับ Weapon Manufacturing Industry หรือบริษัทอุตสาหกรรมผลิตอาวุธจำกัดครับผม
นี่ โอ้โห
ซึ่งเป็นบริษัทที่จัดตั้งในประเทศไทย
ใช่ครับ
เป็นของคนไทยเลย
เรียกได้ว่าถือหุ้นส่วนใหญ่ดีกว่า บริษัทเรานะครับถือหุ้นโดย 3 ฝ่าย 1 คือสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม
ครับผม
นะครับ 2 บริษัทสายพัฒนกิจนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทของสัญชาติไทย 3 นะครับก็คือพาร์ทเนอร์ของเราครับ บริษัทเอ็มตันคาเมลจำกัดแห่งประเทศอิสราเอลครับ
ผมเข้าใจสภาพแล้ว ไปดูที่จานหลักกันดีกว่า
มาดู มาดูของ
ครับผม
ก็ที่เราเห็นที่โต๊ะนะครับ เราจะมี 2 โต๊ะนะครับ โต๊ะซ้ายนะครับ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่ทำขึ้นในประเทศ ส่วนโต๊ะขวานะครับจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำขึ้นในประเทศอิสราเอล เหตุผลที่เราตั้ง 2 โต๊ะแบบนี้เนี่ยเพื่อให้เห็นการเปรียบเทียบครับว่าไม่ว่าจะทำในประเทศอิสราเอลหรือทำในประเทศไทยเนี่ยมาตรฐานเดียวกัน คือจะแตกต่างกันแค่วัตถุดิบเล็กๆน้อยๆครับ เช่นเหล็กโลหะนั้นนำเข้าจากฝรั่งเศสนะครับ ส่วนอิสราเอลเนี่ยเขาจะมีเหล็กส่วนหนึ่งทำจากอเมริกา ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับคือปืนระดับ MI5 นะครับซึ่งเป็นปืนต้นแบบรุ่นใหม่ล่าสุดที่เราทำขึ้นมานะครับเป็นปืนโครง monolithic นะครับก็คือโครงเนี่ยเป็นชิ้นเดียวกันทั้งชิ้นนะครับทั้งสองตัว
ผมเพิ่งสังเกต ผมเพิ่งสังเกต โอเค
ใช่
ครับผม
ตัวนี้เป็น DGIS นะครับหรือระบบ Gas Impingement
มีแต่กระบอกสวยๆ ทั้งนั้นเลย
ตัวนี้ก็จะเป็น gas piston นะครับหรือระบบขับเคลื่อนด้วยก้านกระทุงลูกเลื่อน
ก้านกระทุงลูกเลื่อน
บรรจุ 50 นัดนะครับยิง full auto เหมือนกัน ตัวนี้พับฐานได้
คำถามที่น่าสนใจ พับพานท้ายยิงได้ไหม
ได้ครับ พับพานท้ายยิงได้ครับผม แล้วก็ติดตัวกระบอกหนึ่งถูกชิงไปแล้วนะครับ กระบอกหนึ่งพี่ทักษ์
สวยมาก
ขออนุญาตครับพี่ ออกข่าวแป๊บหนึ่ง
ขอเนี่ยแป๊บหนึ่ง
ตัวนี้นะครับเป็น F300 Blackout ครับผม คือเป็น monolithic เหมือนกันทั้งชุด upper เนี่ยเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมด ตัวนี้ลำกล้อง 9 นิ้ว ยิงลูก subsonic นะครับผมทำเป็นปืนแพลตฟอร์มแบบปืน PW นะครับ
ครับผม
โคตรสวยทุกคน
แต่ยิงจาก suppressor เนี่ยเงียบกริบเลย
ครับ
ซึ่งถ้าเราดูผิวงานแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าผิวงานของไทยกับผิวงานอิสราเอลไม่ต่างกันเลย
ไม่ต่างกันเลยครับผม
นะครับลำกล้องเนี่ยยังนำเข้าจากอิสราเอลอยู่ เพราะว่าเอ็มตันเนี่ยนะครับคู่ค้าของเราผู้ถือหุ้นของเราเนี่ยจดสิทธิบัตรลำกล้องไว้ค่อนข้างไฮเทคพอสมควร
40 ปีแล้ว
เอ็มตันทำปืนมา 40 ปีแล้วนะครับแค่เราไม่รู้จักก็เขาทำ
ครับผม
OEM ให้หลายยี่ห้อมากครับทีนี้นะครับเราก็จะมาเจอปืนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับคือ
ครับผม
MI9 นะครับขนาด 9 มิลลิเมตรแพลตฟอร์มนะครับของ Glock 19 Gen 4 แต่ตัวนี้นี่คือจะโดดเด่นตรงที่ว่าได้รับ engineer 7 จุดด้วยกันได้แก่ 1 หลังงุ้มนะครับเพิ่ม 5% 2นะครับเพิ่ม
อืม
stippling ให้มีความกระชับแล้วก็เล็กมากยิ่งขึ้น แล้วก็จับ grip ได้สูงขึ้น สอดคล้องกันด้านหลังทำให้เล็งเป็นธรรมชาติมากขึ้น
ก็คือสิ่งที่แฟนๆ Glock ใฝ่หาแล้วไปแต่งมาตลอดใช่ไหมครับผม
ใช่ 3นะครับคือ stippling บริเวณมือให้เป็นส่วนวงกลมโค้งวงกลมเพื่อให้เป็นลูกเข้ารูปมือวงนะครับผม4นะครับโก่งไก oversize นะครับสำหรับใส่ถุงมือยิงได้5นะครับเป็น full rail
ฟูเรล
นะครับ
ครับผม
ใส่ไฟฉายได้ทุกแบบไม่จำกัดแบบส่วนนี้6นะครับก็จะเป็นอะไรครับเป็น
ครับผม เป็นโน้เทล
extra dovetail คือผมเป็นคนมือใหญ่เนาะผมกำปืนสูงๆเนี่ย
ปุ๊บกระแทกมือตัวเอง
มันก็จะ ไม่กินมือตัวเอง
ครับผม
นะครับ7ก็คือบริเวณ chamber นะครับจะมีรูอยู่นะครับจะเป็น indicator ให้เห็นว่ามีลูกกระสุนบรรจุอยู่หรือไม่เป็น con หนึ่งหรือเปล่า
อืม
ฟังก์ชัน 7 อย่างที่ผมพูดมาคือฟังก์ชันของตัว basic
สวยมากอะทุกคน
พอเป็นตัวท็อปตัวนี้เนี่ยตัว Advanced เนี่ยนะครับก็จะมี 2 อย่างเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือ
ไม่
ผมนี่โคตรชอบปืนเลยเอาจริง
1 ปาด dot
พร้อมใส่ดอทอยู่แล้วไอ้มด
MOS ใช่ ROR นะครับสำหรับวาง
ครับผม
dot โดยเฉพาะ
ครับ
ที่แตกต่างจากเจ้าอื่นก็คือ firing pin indicator ตัวที่ช่วยบอกว่าถ้าสมมุติว่าปืนอยู่ในซองเนี่ย
ครับผม
ใช่ไหมครับเรามองปืนเข้าไปที่ซองเราเห็นจุดสีแดงแล้วก็ indicate ได้ว่าปืนนี่อาจจะเป็น con หนึ่งนกสับเนี่ยมันง้างพร้อมใช้แล้วดึงปืนขึ้นมาปุ๊บปุ๊บเนี่ยเห็นจุดสีแดงก็พร้อมใช้งานแต่ถ้าสมมุติว่าปืนวางอยู่เฉยๆเราเห็นจุดสีแดงเราอนุมานได้เลยว่าปืนไม่ได้เคลียร์มันต้องอะไรเราก็ต้องทำการ safety check ดูว่ามีลูกบรรจุอยู่หรือไม่ แล้วก็พอเดี๋ยวไกลนะครับแชะมันก็จะยุบตัวลงไป
มีหายไปโอเคครับผม
อันนี้เป็น firing pin indicator ครับ
ครับเขาเรียกอะไรเป็นแนวคิดเล็กๆที่เพิ่ม
ๆชอบเลยอะทุกคน
เพิ่มความปลอดภัย
ขึ้นมาและเพิ่มความปลอดภัยขึ้นได้
มันเป็นการคือสุดท้ายความปลอดภัยอยู่ที่ตัวคนยิงครับ
ครับผม
เราก็ต้องเช็คอยู่ดีเราก็ต้องแก้ไขปืนอยู่ดี
ครับ
เราก็ต้องตรวจสอบปืนด้วยตนเองอยู่ดี
ครับผม
แต่ตัวนี้มันเป็นตัวเตือนสติคุณครับว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ปลอดภัยนะคุณเช็คก่อนท้ายที่สุดแล้วอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครับ
มันจะไม่ปลอดภัยนะ เกิดจากการละเลยใช่
คิดไปเองเท่านั้นเลยครับ คิดไปเองว่าอ๋อปืนไม่ได้ใส่กระสุนตึ้มตายก็เพียบ
ครับผมเรียบร้อยครับผมอันนี้เป็นเรื่องจริงเดี๋ยวไปดูกันต่อไป
นะครับไปดูกันต่อเนาะ ครับผมปืนในตระกูล MI9 SMG นะครับซึ่งเป็นปืนแบบ sub gun นะครับใช้ระบบ blowback แบบเลื่อนถอยหลังนะครับตัวนี้เป็นปืนพลเรือนนะครับไม่มีฟันสวิตช์นะครับก็คือยิงได้แค่ semi
Semi เนาะ
ขอบม.3 ปืนพกได้
ลำกล้องขนาดความยาว 5 นิ้วนะครับผม
นะครับ 5 นิ้วครับ 5นิ้วนะครับ ส่วนตัวทางทหารเนี่ยมันจะยิงได้890นัดต่อนาทีหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย อะไหล่ปืนนะครับสามารถใช้ร่วมกันได้ 70% ในส่วนของชุดโครงท้ายนะครับแล้วก็ชุดลั่นไกเนี่ยใช้แทนกับ AR15 ได้เลยพันท้ายนะครับก็มีพันท้าย2แบบเป็นแบบนี้กับแบบนี้
แล้วก็ซึ่งเหมือนเดิมเปลี่ยนกันได้
นะครับ ใช่แต่พันท้ายแบบนี้ครับถ้าเกิดว่าผมมุดผู้ใช้มีเนี่ยต้องเปลี่ยน
ครับผม
buffer ด้วยเปลี่ยนสปริงด้วยมันจะใช้เฉพาะของเขาแล้วตัวนี้มันใช้ร่วมกับ
ครับผม
M16 M4 ได้เลย
ครับผม
ครับผม
ก็คือด้วยระยะของ buffer tube เนาะที่
โอ้โห
ใช่
ต่างกันออกไปครับผม
ใช่ นะครับแล้วก็จะมีตอนนี้พวกผมพูดไปแล้ว อันนี้คือตัว basic ที่ขายดีที่สุดนะครับ ตัวนี้ในตอนแบรนด์เป็นแบรนด์เอ็มตันเดิมนะครับ ขายไปแล้วหมื่นกว่ากระบอก พอเรามาตั้งโรงงานในไทยเนี่ยครับ สิ่งที่สำคัญคือการส่งกำลังบำรุง ต่อไปเราไม่ต้องรออะไหล่จากต่างประเทศแล้ว เราสามารถจัดอะไหล่ในประเทศได้เลย แล้วถ้าปืนมีปัญหาจริงๆนะมันพังเนี่ยมาซ่อมในโรงงานที่ประเทศไทยได้
ครับผม
โรงงานอยู่ที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับที่อยากจะนำเสนอคือโครงการซ่อมสร้าง ตัวนี้เราดูเผินๆคือ M16 A4 เนาะ
ก็ถูกต้อง
M16 A4 แหละไม่ใช่
A4 ไงจะเป็นอย่างอื่นไปได้ไง
ใช่นะครับ มันคือ M16 A1 ดั้งเดิมครับ
สวยมาก
ที่เราทำอะไหล่ทั้งหมด 17 ชิ้นรวมกัน เป็น conversion kit เปลี่ยน M16 A1 ให้เป็น A4 ครับ เป็นแนวคิดตามแนวทางของสพทบ กับสพทอ เสนอมาครับว่าเราควรจะลองทำแบบนี้ มันงบซ่อมนะครับ เยอะกว่างบซื้อ
ครับผม
เพราะนั้นเนี่ยทำในประเทศด้วย ราคามันก็ถูกลง คือมันเป็นเรื่องของการทำยังไงก็ได้ให้ประเทศเราอะประหยัดงบประมาณที่สุด เศรษฐกิจแบบนี้ด้วย การซ่อมสร้างหรือการใช้อาวุธปืนในประเทศเนี่ยมันก็ช่วยลดภาระลงไปในการนำเข้า ภาษีนำเข้าไปได้เกือบ 30% เกินปืนพกอะไรพวกนี้ครับที่แนะนำไปอะครับ มันเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำจำหน่ายให้กับหน่วยงาน แล้วไม่พอนะ ให้กับพาณิชย์ด้วย ผมไม่อยากให้ประชาชนนะครับได้มีปืนดีๆ ใช้ในราคาที่มัน
แสดงว่ามีแผนที่จะไปถึงตลาดพลเรือนในอนาคตแน่นอน
อันนี้เมื่อวานมีเจ้าหน้าที่ของการปกครองเข้ามานั่งจับเข่าคุยกับเจ้านายแล้วครับ
ครับผม
เดี๋ยวรอดูกันต่อไป
เป็นข่าวดีไหม เป็นข่าวดีเนาะ
น่าจะไม่เกิน ไม่ใช่ น่าจะไม่เกินกลางปีหน้าจะได้เห็นปืนไทยไปอยู่ในร้านปืนแล้วครับ ขอเวลาทุกท่านนะครับที่เฝ้าคอยอีกสักนิดนึงนะครับ ทางเราสัญญาว่าทำสิ่งเหล่านี้ให้ดีที่สุด เราอยากจะให้ประชาชนทุกคนเนี่ยได้เข้าถึงอาวุธปืนนะครับในราคาที่สมเหตุสมผลด้วยนะครับ ก็อดใจรอกันอีกสักหน่อย ทางบริษัทกำลังพยายามอย่างเต็มที่ครับ
เนาะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆ ครับผมที่ให้ข้อมูลผมในวันนี้ ผมขออนุญาตทราบชื่ออีกทีเผื่อ
ครับ
ช่วยนำเสนอโปรโมท
ผมนะครับ ชื่อพลิต สมุทรสารนะครับผม ผู้จัดการฝ่ายเทคนิคอาวุธนะครับ บริษัทอุตสาหกรรมผลิตอาวุธจำกัด หรือ WMI ครับ เดี๋ยวเร็วๆ นี้จะตั้งเพจใน Facebook นะครับ แต่ถ้าท่านมีคำถามใดๆ สงสัย สามารถที่จะนะครับติดต่ออีเมลมาได้ที่ psamutsarn@spitta.co.th
ขอบคุณมากครับผม ก็ทางพวกเรา Valor Tactical ก็ชื่นชมงานที่ผลิตและพัฒนาวิจัยในประเทศไทยอยู่แล้ว
จริงๆอะ วาเลอร์เนี่ยนะ ผมเป็นร้านที่ผมเข้าบ่อยมาก
ครับผม
แล้วผมบอกเลยว่าเซลล์ของวาเลอร์ Tactical เนี่ยเก่งมาก ไม่มีครั้งไหนเลยที่ผมก้าวเท้าเข้าไปในร้านแล้วไม่เสียตังค์
โอ้ โชคดีด้วย
ผมไม่เข้าใจชีวิตตัวเองเหมือนกัน ขนาดผมกลับมาบ้านแล้วนะ
ยังต้องโทรกลับไป
เซลล์โทรมา ฮัลโหล เออ มีของหลุดอะ เอาป่ะ แล้วผมก็เสียตังค์ตรงนั้นเลยอะ ขนาดออกจากร้านแล้วนะ
ถือว่าเรามาถูกทางครับ เป็นพวกเดียวกัน
วาเลอร์ Tactical ครับ สุดยอด ติดตาม
ขอบคุณมากครับผม แล้วก็ขอย้อนกลับไปทางฝั่งนี้ด้วยนะครับ ติดตามผลงานของคนไทยของเราด้วย WMI นะครับผม
และเราจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังครับ
ขอบคุณมากครับผม สำหรับวันนี้ก็
ขอบคุณ
ครับ ขอบคุณ
การผลิตปืนของฝั่งไทยคือสุดยอดจริงๆ ทุกคน และก็การผลิตของเขา เขาผลิตส่งออกขายให้ต่างประเทศนะทุกคน และการผลิตปืนใช้ในภายประเทศก็ลดค่าใช้จ่ายภายในประเทศอีกทุกคน จากการที่ซื้อมาจากต่างประเทศ ถ้าราคาสูง 1,000 เหรียญ แล้วมาผลิตที่ประเทศตัวเอง มันก็จะลดราคาจาก 1,000 เหรียญเป็น 800 หรือว่า 700 ทุกคน มันก็จะลดค่าใช้จ่ายไปเยอะเลยนะทุกคน ຄືນ້ອງລັດເຫັນແລ້ວຍັງອອນຊອນເນາະ ประเทศไทยมีหลายๆ อย่างมากที่เขาผลิตใช้เองทุกคน เกือบทุกอย่างเลยนะ ທີ່ລາວ ທີ່ບ້ານນ້ອງລັດນະທຸກຄົນ ໃຊ້ສິນຄ້າໄທເກືອບ 90% ເກືອບ 100% ພຸ້ນລະທຸກຄົນ. ນັບຕັ້ງແຕ່ອຸປະກອນເຄື່ອງໃຊ້ເຄື່ອງສອຍຕ່າງໆ ໝາກພິກ ປາແດກ ແປ້ງນົວ ຄົກ ສາກ ທຸກຄົນ ລ້ວນແຕ່ສິນຄ້າຂອງປະເທດໄທເບິດສູ່ຢ່າງທຸກຄົນ. ອັນນີ້ຄືນ້ອງລັດເຫັນແລ້ວຊື່ນຊົມປະເທດໄທເນາະທຸກຄົນ ທີ່ປະເທດເພິ່ນຜະລິດເອງຫຼາຍຢ່າງແຮງທຸກຄົນ. นี่แหละคือความเก่งของคนไทย ความคิดของคนไทยคือเก่งจริงๆ ทุกคน ประดิษฐ์สร้างผลิตออกมาหลายๆ อย่าง ບໍ່ວ່າຈະເປັນວັດຖຸອຸປະກອນຕ່າງໆ ทุกคน รวมไปถึงอาวุธทุกคน คือคนไทยเขาผลิตเองได้แบบสุดยอดจริงๆ และเครื่องของผลิตของเขาคือทันสมัยล้ำสมัยมากทุกคน นี่แหละคือคนไทยเนาะ ประเทศไทยพัฒนาแบบไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆ ทุกคน ເອົາລະເນາະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ອງລັດກະພາພີ່ໆນ້ອງໆມາເບິ່ງການຜະລິດປືນຂອງຄົນໄທເນາະທຸກຄົນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ອງລັດຕ້ອງຂອບຄຸນຂອບໃຈພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ້ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບນ້ອງລັດເນາະ. ຝາກພີ່ນ້ອງກົດໄລກົດແຊ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການທຳຄລິບຕໍ່ໆໄປຂອງນ້ອງລັດເດີ້. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ບາຍບາຍ.